สวัสดีครับฮู้ฮู้ตอนนี้เราอยู่ที่ ชายขอบของจังหวัดหนึ่ง ติดกับจังหวัดหนึ่งเอ่อตอนนี้อยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวง รู้ไหมครับ จังหวัดอะไร จังหวัดอยุธยานะครับเอ่อเข้ามาทางเส้นบางบัวทอง แล้วก็หักมาทางลาดหลุมแก้วตัดหลุมแก้วนึงมันเชื่อมรอยต่อระหว่างจังหวัด เอ่อปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็อยุธยาตอนนี้ลาดบัวหลวงนะครับ อยู่ที่ เอ่อฟาร์มสุขคาไอ้ไม่ปัญญาคาเฟ่ แอน และเนาะและฟาร์มสุข ตัวนี้ก็เป็นที่ของเพื่อน ของผมนะครับ คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ ชื่อปัญญานะครับเราลองดูกันนะแต่ สวยมากสดชื่นเดินตามไปครับตากล้อง อันนี้ก็เป็น แหมจะพูดยังไงล่ะ มาแล้วสดชื่นนะเนาะอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวลองมาดูข้างๆจะรู้ว่า นั่งบรรยากาศชิวๆอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น บังกะโลนะครับแต่ผมจะ มานี่นะครับ ยังไม่ได้ปิดห้องต้องปิดห้องเดี๋ยวยุงเข้า ให้ดูนิดนึงครับแต่ ครับ ประมาณนี้ครับนอนได้สี่คนนะครับ ก็เป็นเหมือน บังกะโลเหมือนใน เป็นรีสอร์ท นะครับ อ่าพอก่อนครับ ครับตอนนี้เราก็ลงจากบังกะโลนะครับ ก็เป็นรีสอร์ทนะเนาะแต่ว่า รับจัดเลี้ยงอะไรบ้างข้างล่างอ่ะโอ้โหนอนอีกเพียบเลยครับเนี่ย นะครับ ในเปิดคืนผมนอนตรงนี้ครับ <laughs> นอนตรงนี้ครับ นี่ก็มาดูข้างล่างครับ ก็ ผมเนี่ยจัดสวน รับจัดดูแลจัดสวนในเอ่อ ทั่วไปทั้งประเทศไทยนะครับใหญ่ก็ตอนนี้ก็ปลูก ต้นต้นไม้นะครับเนี่ย เต็มนะครับ สต็อกไว้จัดสวนอะไรประมาณนี้แล้วก็นู่นคาเฟ่ครับนู่นมีอาหารเช้า จัดรับจัดเลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็มีกาแฟและคาเฟ่นะครับ นี่แบบ ทำแบบเป็นมันเป็นสวนสวนแล้วมี จะพูดไงแบบเหมือนธรรมชาติกึ่งในเมืองกึ่งบ้านสวนกึ่งคาเฟ่กึ่งรีสอร์ท หลากหลายนะครับต้น อันนี้เรียกต้นอะไรเนาะผมลืมชื่อนี่ต้นนี้สวยครับนะครับ นี่ก็เป็ดมามั้งนี่ครับพาเดินชมนะครับ นะครับเปิดฝูงอยู่เต็มเลย นะครับ เดี๋ยวนี่รถก็มาจัดเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็มาจัดเลี้ยงกันนะครับตอนนี้เพื่อนทยอยกลับละ นี่บริเวณนี้ก็เป็น ที่จัดนะครับ นี่ โอ้ นะครับฟาร์มสวยครับสวยงามนะครับ นะครับ สวน ร่มรื่นนะครับ ทยอยกลับไปแล้วครับ นี่ นี่บ้านปัญญาคาเฟ่และฟาร์มสุข นี่ก็มาดูรถลาครับนี่ก็เป็น ที่จัดสวนนะ นู่นครับที่จัดสวน ครับ สต็อกพันไม้ไว้จัดสวนอะไรเงี้ย อยู่ มายากไหมก็ไม่ยากนะครับแต่ จี พี เอส นะครับ ในทางเข้า ครับอันนี้ สวยสวยสวยครับ นี่เปิดบริการเสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงสิบเจ็ด ศูนย์ หกสองหกสองหกสามห้าหนึ่งสี่ครับ ครับ เป็นคาเฟ่อันนี้เข้ามาละ สวยงามใช่ครับ กลับเหรอ
ไปทานข้าวปะ
โอเค
บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ไม่อยู่ทั้งคู่เลยเหรอ
อ๋อเปล่า
มาส่ง
เดี๋ยวส่งแขก
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาเจอเพื่อนฝูงเป็นไงงานเลี้ยงโอเคไหม